ดูดสสให้หมดก่อนไอ้พวกสสทั้งหลายแดนดูดเปิดตัวรายวันเนี่ยเห็นไหมล่ะ ดูดบ้านใหญ่นั่นซุมนั่นซุมนี้ไอ้ตรงนี้ซับซ้อนเคลียร์กันใหม่อันนี้ขึ้นปาร์ตี้ลิสต์เคลียร์ให้เสร็จก่อนดูดให้เสร็จ
ตอนนี้เสร็จหรือยังข้อนี้
ตอนนี้ทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่ ทำเรื่อยๆสองนะย้ายข้าราชการให้เสร็จหมดจัดระเบียบอำนาจให้เสร็จ
เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องคิดนะ
อืม
ถ้าหากว่าเขาจะโดนชี้นิ้วมาว่า รัฐธรรมนูญแก้ไม่เสร็จเพราะเพื่อไทย
ก็โดนอีก
รู้อยู่แล้วว่าคุณอนุทินจะยอมให้มีการอภิปรายไม่ได้หรอก
อืม
เพราะเขาจะต้อง เราไม่เคยมีมาก่อนกันรัฐบาลเสียงข้างน้อยอ่ะ
ค่ะ
เคสแบบนี้เราไม่เคยมี
ค่ะ
นั้นถ้ารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดไปยื่นคุณอนุทินเมื่อไหร่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอนุทินเมื่อไหร่เนี่ยคุณอนุทินต้องยุบสภาหนีอยู่แล้ว
อืม
นั้นคนก็จะชี้นิ้วไปที่พรรคเพื่อไทย
เธอนั่นแหละเป็นจำเลยอีก
ผมก็เลยคิดว่าโอกาสที่ออกมาในหน้าที่เรียกว่า
โปรกับเพื่อไทยใหม่
เป็นบุคคลจะมีโอกาสมากกว่าหรือถ้าเกิดจะทำจริงๆนะครับเราจะได้เห็นทางพรรคส้มเนี่ยเขาต้องมาจับมือกับพรรค
อ่า ค่ะ เพื่อไทย
เพื่อไทย
อืม
แต่ก็จะแบบเดียวกันนะยกมือให้อย่างเดียวเพื่อยุบสภา
อืมเข้าใจค่ะ
อันนี้คือโลกสวย นักกฎหมายโลกสวย <coughs> คือถ้าหากว่ายื่นเป็นรายบุคคลเนี่ยพรรคส้มจะยื่นเป็นไปได้ถ้าจะยื่นตัวคนนะ แต่ว่าพรรคแดงเนี่ยไม่มีทางยื่นตัวคน
ค่ะ
พรรคแดงเนี่ยเด็ดหัวอยู่แล้วเด็ดอนุทินอยู่แล้วด้วยเหตุผลหนึ่ง เขาแค้นอยู่แล้วกับอนุทินอนุทินฉีกหน้าเขาร่างเขาตกไปเนี่ยทั้งที่ร่างเขาเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะเป็นที่มีความชอบธรรมมากกว่าร่างส้มด้วยซ้ำไปเพราะร่างส้มสลับซับซ้อนแต่ว่า
อันนี้มีประเด็น
พรรคภูมิใจไทยมันส่งสัญญาณให้สวสีน้ำเงินคว่ำ
อ่า
ขาดไป6เสียงฉีกหน้าเขาไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
กรณีสองเนี่ยนะถ้าหากว่า คว่ำคุณอนุทินได้นะ ฉีกคุณอนุทินได้เนี่ยอนุทินเนี่ยคือคู่แข่ง
อืม
ในตลาดเดียวกันกับเขา
ค่ะ
เขาก็จำเป็นที่จะต้องฉีกเฉลยได้โอกาสนะสามถ้าหากว่าเหตุการณ์มันพาไปถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจและคว่ำคุณอนุทินกลางสภาได้เนี่ยแคนดิเดตนายกที่เหลือแบบอาจารย์ว่าเนี่ยชัยเกษมของเขาอีกในขณะพรรคอื่นมันไม่มีเขาเนี่ยกิน3ต่อเข้าฮอตอาจารย์
เอ อเออ เออ สามเด้งสาม
ไม่แล้วแรงจูงใจของเพื่อไทยเขามีนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยโปรไฟไหม้คืออะไรครับ คือต้องการเป็นรัฐบาลรักษาการระหว่างเลือกตั้ง
ค่ะ
ใช่
ก็ได้เลย
อืม
ตอนนั้นนะคุณอนุทินถ้ารู้ก่อนต้องชิงยุบสภาแน่
อืม
คุณอนุทินเนี่ยทำ3เรื่องนะทำ3เรื่องแล้วยุบสภาก็เชื่อผมผมดูนี่เวลาเขาถามนักข่าวถามแกว่าผมอำนาจอยู่ที่ผมผมจะบอกใครผมจะอยู่ต่อก็ได้ผมจะยุบก็ได้อะไรเงี้ยคือส่งสัญญาณแล้ว3เรื่องแรกนะ1
พี่ก่อนสามเรื่องแรกขอฟังเสียงนายกอีกทีได้ไหมคะไอเสียงเนี้ยวันนั้นน่ะ
มา เสียงนี้ใช่ไหม นั่นดูดิ
เสียงเนี้ยที่พี่พูดวันเนี้ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยทุกคนฮอนายกพูดแบบนี้แสดงว่าจะยุบสภาหรือเปล่า20 ตุลาคมวันจันทร์ที่ผ่านมานายกพูดคำนี้เลยค่ะหลังประชุมนัดแรกเรื่องสแกมเมอร์แล้วเก็บโทรศัพท์ใส่ซองไม่ยอมให้คนที่เข้าร่วมประชุมเอาโทรศัพท์เข้านี่แหละฟังหน่อยค่ะ
เรื่องยุบสภามันเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแล้วผมต้องมาบอกคุณเหรอว่าผมจะยุบเมื่อไหร่ไม่ใช่นะ ก็นั่นก็เป็นอำนาจของผมอะครับถ้าผมอยากจะหนีผมก็หนี ถ้าผมอยากจะอยู่ผมก็อยู่เพราะผมรู้ว่าวันสุดท้ายของผมถึงวันไหนแต่ถ้าเกิดมันดูแล้วมันไม่ไหวมันก็ยังมีอำนาจของความเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับถ้าถึงวันนั้นก็คือ ให้ประชาชนตัดสินผมก็พยายามรักษาตามสัญญา MOA ที่เราลงนามไว้แต่ถ้าเกิดมันมีปัจจัยอื่นขึ้นมาก็ต้องช่วยกันวันนี้เราผ่านวาระหนึ่งไปแล้ว นะครับเดี๋ยวตั้งกรรมาธิการยัง มีการตั้งกรรมาธิการเพราะนั้นมันไม่ใช่นับหนึ่งแล้วนะ มันนับสามนับสี่แล้วเดี๋ยวถึงเวลาอันควรมันก็จะนำไปสู่กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าอำนาจนายกรัฐมนตรีก็ยังมีอยู่นะครับทรงไว้ในเรื่องของที่ว่าถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆแล้วก็ คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่ ปฏิบัติทั่วไปในระบอบประชาธิปไตยนะครับโอเคนะครับดึกแล้ว
ยังไงครับ
ขู่เห็นไหม คือตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นมีดเนี่ยนะอนุทินเนี่ยกำด้ามไว้ถือด้ามไว้ก่อนกูจะพลิ้วยังไงพลิกยังไงเนี่ยอำนาจอยู่ในมือเขาไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยนะถ้าจะยุบสภา3ข้อที่ต้องทำให้เสร็จแล้วยุบ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยนะดูดสสให้หมดก่อนไอ้พวกสสทั้งหลายแทนดูดเปิดตัวรายวันเนี่ยเห็นไหมล่ะ ดูดบ้านใหญ่นั่นซุมนั่นซุมนี้ไอ้ตรงนี้ซับซ้อนเคลียร์กันใหม่อันนี้ขึ้นปาร์ตี้ลิสต์เคลียร์ให้เสร็จก่อนดูดให้เสร็จ
ตอนนี้เสร็จหรือยังข้อนี้
ตอนนี้ทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่ ทำเรื่อยๆสองนะย้ายข้าราชการให้เสร็จหมดจัดระเบียบอำนาจให้เสร็จรอบแรก45คนผู้ว่าเรียบร้อยเกลี้ยงไปแล้วเกลี้ยงแผวแมวเลียแล้ว
ค่ะ
เห็นไหม เหลืออีกชุดหนึ่งนั่นก็คือจังหวัดที่ยังว่างที่ยังเอาผู้รองผู้ว่าขึ้นเป็นผู้ว่าเนี่ยอีกชุดหนึ่ง
อ๋อยังเหลืออีกชุดหนึ่ง
ยังเลยชุดหนึ่ง
ยังเหลือก๊อกหนึ่ง
จัดเรียบร้อยตรงไหนเป็นนโยบายรับนโยบายได้ไหมเขาเนี่ยของเขาเนี่ยไม่มีนะประเภทเป็นผู้ว่าเราผู้ว่า3 ปีแล้วก็ขึ้นจังหวัดเล็กแล้วไปไล่จังหวัดใหญ่ไม่มีปีเดียวก็ได้ ขึ้นเลยจังหวัดใหญ่ทันทีขอให้รับนโยบายได้เขาเคลียร์เสร็จอำนาจเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
3นโยบายคนละครึ่งเนี่ยที่ครึ่งพลัดครึ่งเพล็ดเขาเนี่ยนะ
ทำแล้วเดี๋ยวเริ่มใช้29แล้ว
แจ กมาเลยแจกไอ้คนพอใจแล้วมีเฟส2อีกไอ้ตกค้างนะ20 ล้านเนี่ยยังรอคิวนู่นอาจารย์ปริญญายังรอคิว <laughs> เป๋าตังอยู่นะ
รู้ได้ไงเขาอาจจะลงเสร็จแล้วก็ได้
เอาอีก ไม่ทันลงไม่ทันมัวแต่สอนเด็ก
ทำยังไงทำไม่เป็น
<laughs> เอาอาจารย์
เห็นไหมมัวแต่สอนเด็กไม่ทันให้เด็กนักเรียนนี่ทำไมเด็กนักศึกษาทำไมปั๊บ
ยกให้พี่เทพไทย
ผมลงไม่ทันเนี่ยมันโวยอยู่เนี่ย
ยกให้
เอ้ามีฉันทันคนเดียวค่ะ
จ้า
ดิฉันทันนะ
ผมโวยว่าลงไม่ทันเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมก็บอกว่ามันควรจะเปิดประตูกว้างว่าใครลงก็ได้จะมาล่าให้สิทธิ์กับทุกคนเพราะว่าเงินมันภาษีของทุกคนเนี่ยคุณมาจำกัดสิทธิ์แค่20
ค่ะ
ล้านได้ยังไงอ่ะ อันนี้เขาไว้เฟส2ขยักเดี๋ยวเฟส2มาอีกได้หมดเขาทำจนเสร็จพอเสร็จ3เรื่องนี้ก็ รัฐธรรมนูญไม่ผ่านนะก็ไม่ใช่ความผิดของผมก็คุณจะเบี้ยก็ ผ่านไม่ผ่านไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ทั้งหมดนี้พี่ว่าเสร็จทันธันวาไหมคะ
อันไหน
เนี่ย3ข้อของพี่เนี่ยค่ะ
ทันอยู่แล้วก่อนเปิดสภาเสร็จ ไม่โดยประสบการณ์ทางการเมืองผมรู้อยู่ ย้ายโยกย้ายข้าการคุณดูดิ
พฤศจิกาคุณเมย์
พฤศจิกามีอีกเดือนนึงใช่ไหมคะ
แค่พฤศจิกาแค่พฤศจิกา
แล้วคุณดูดิย้ายข้าราชการเข้าไปสัปดาห์เดียวปั๊บเคลียร์กระทรวงการคลังหมดเลยใช่ไหม อธิบดีลูกของคุณประสบอะไรไปไม่เอาเห็นไหมรอบพอสัปดาห์ที่สองผู้ว่าศรีวาคน
เออ
พรึบ
ค่ะ
คืนความเป็นธรรมเพื่อความเหมาะสมเห็นไหมปึ๊บสามเพื่อความเหมาะสมอีกชุดหนึ่งปึ๊บจบ
คืนความเป็นธรรม
เห็นไหมแล้วกันนี้จะเหลืออะไรอ่ะก็ยุบสภาก็ยุบสิเขาก็บอกแล้วเมื่อไรก็ได้อยู่ที่ผมอำนาจแก
พอฟังสำนักพี่เทพไทยแล้วก็ฟังเสียงนายกด้วยอาจารย์ปริญญาเริ่มเปลี่ยนใจหรือยังคะว่าเป็นไปได้ว่าที่จะเป็นธันวาเนี่ย
ผมยังคิดว่าคุณอนุทินก็ต้องการผลงาน
ค่ะ
นะครับคือตอนนี้ เรื่องซึ่งจะได้ผลงานมากสุดเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่อง คนละครึ่ง
ค่ะ
ส่วนเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับถ้าทำ ดีได้ผลงานเยอะเลยคะแนนมาเยอะเลยแต่ถ้าเกิดไม่ดีพอคือทำช้าหรือทำไม่ดีพอไม่จริงจังพอก็จะเป็นตัวไปทอนไปลบนะครับคือผมเรียนว่าแม้ว่าในการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ดูจะ
ไม่ได้
ดีวันดีคืน
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ดูจะเพลี่ยงพล้ำ แต่ว่าในการเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็เห็นนะครับถ้าใครที่ติดตาม เรื่องของ
ค่ะ
ผลการเลือกตั้งเนี่ย ลำพังเพียงคะแนนบ้านใหญ่ คะแนนของตัวสสเนี่ยในเขตเลือกตั้งเนี่ย ถ้าในที่ไหนมันสูสีกันมันชนะด้วยกระแส
ค่ะ
อันกระแสพรรคกระแสนายกว่าที่นายกเนี่ยมีผลเยอะ
อืม
คือถ้ามันสูสีอยู่ก็ชนะเลย
ค่ะ
หรือถ้าเกิดห่างกันไม่มากเกินไปก็ขึ้นมาชนะได้ ตอนนั้นนะผมคิดว่าเรื่องนี้คุณอนุทินก็ กำลังทำอยู่แหละ
อาจารย์
ทีนี้ครับคุณ
อีกประเด็นหนึ่งค่ะอีกประเด็นหนึ่งจะเป็นผลดีหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนที่จะมีอาเซียน plus ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียโดนัลด์ทรัมป์จะมา
ทั้งบวกและลบนะเรื่องนี้
มีความเป็นไปได้ที่จะมีการจับมือเจรจาตกลงสันติภาพกันนะ
ทั้งบวกและลบ ทั้งบวกและลบเรื่องนี้
ค่ะ
ทั้งบวกและลบเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้แคร์นี่ว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปอ่ะ
ค่ะ
เขาต้องแคร์ว่าแค่ว่าเขาเนี่ยต้องการ เขาหวังจะได้ Nobel Prize ในปีหน้าปีนี้ไม่ได้นี่ก็ทำตั้งแต่บัดนี้เพื่อจะไปเอาปีหน้าแล้วเขาก็ต้องการที่จะไปถ่วงดุลกับจีนในภูมิภาคนี้
ค่ะ ค่ะ
ลดบทบาทของจีนในกัมพูชา นึกออกฮะถ้าเกิดเขาสามารถทำให้ฮุนเซนกับคุณอนุทินจับมือกันได้แล้วลงนามสันติภาพ
ฮุนมาเนต
โทษทีคุณไปพูดถึงพ่อเขาฮุนมาเนต
ฮุนมาเนตค่ะ
ทีนี้คุณอนุทินเนี่ย ภาพไปจับมือฮุนมาเนตเนี่ยไม่ใช่ภาพที่จะได้แต้มนะ
สำหรับบ้านเราใช่ไหมคะ
ในขณะนี้นะในขณะนี้นะ
ค่ะค่ะ
ยิ่งปราบสแกมเมอร์ไม่จริงจังเนี่ยไม่ได้แต้มนะนั้นคุณอนุทินต้องทำอะไรเยอะเลยก่อนจะไปจับมือ
อืม
มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันคืบหน้าไปแล้ว นะครับทีนี้แต่ว่าที่ตอบไปนี่ถือว่าตอบดีนะว่าต้องเอากำลังออกไปก่อนต้องเคลียร์กับระเบิดก่อนต้องปราบสแกมเมอร์ก่อนนี่ก็เป็นเรื่องดีทีนี้มันต้องทำต้องเห็นผล
ค่ะ เห็นผลชัดเจน